รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เส้นทางผู้แทน เปิดวิสัยทัศน์ผู้แทนของประชาชน เข้มข้นด้วยสาระและมุมมองการเมือง ร่วมค้นหาไอดอลทางการเมืองรุ่นใหม่ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ พร้อมขับเคลื่อนประเทศไทยไปด้วยกัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทางผู้แทนสัปดาห์นี้ ลงพื้นที่มาที่จังหวัดนครปฐมครับวันนี้ผมมีนัดกับสสหนุ่มครับเป็นขวัญใจพี่น้องชาวนครปฐมครับรับใช้พื้นที่มาเป็นสมัยที่3ครับส่วนจะเป็นใครท่านผู้ชมตามผมไปครับเดี๋ยวไปพูดคุยกันไปกันเลยครับ สวัสดีครับพันโทสินธพ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับครับผมวันนี้ขอเยือนนครปฐมนะครับ
ยินดีครับ
ครับผมท่านผู้ชมครับท่านพันโทสินธพแก้วพิจิตรครับหรือเสแก้วนะฮะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สสจังหวัดนครปฐมเขต 2จากพรรครวมไทยสร้างชาติครับ
ครับผม
วันนี้เรายืนอยู่โหบริเวณหน้านะครับองค์พระปฐมเจดีย์เลย
ใช่ครับ มีประวัติยาวนานตั้งแต่สมัยสุพรรณภูมิทวาราวดีครับ
ครับ ฮะ
พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ก็ได้บูรณะตั้งแต่รัชกาลที่
ครับ
4 5 6 เรียนลำดับกันมาครับ จนสวยงามแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตา และถือว่าเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของนครปฐมแล้วก็
ครับ
ศาสนาพุทธของโลก สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานนามว่าพระปฐมเจดีย์วันที่
ฮะ
2 พฤศจิกายนเนี่ย ก็เพิ่งผ่านวันเกิดของพระร่วงโรจนฤทธิ์ไป
โอ้
109 ปีท่านยืนอยู่ตรงนั้น109
109 ปีนะฮะ
ปีนะครับ
ครับ
และปีนี้ในหลวงนะครับรัชกาลที่ 10 ทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้พระองค์เจ้าทีปังกร
ครับ
เป็นผู้นำพระกฐินหลวงมาถวายด้วยนะครับในปีนี้
เสแก้วรับใช้พี่น้องมาสมัยนี้เป็นสมัยที่3
ใช่ ผมเป็นผู้แทนตั้งแต่ปี 54 นะครับ ตอนนั้นก็ลาออกจากการรับราชการทหารมา
ครับ
ตอนนั้นก็ยศพันโท พอดีพี่ชายที่เป็นกำนันไก่เนี่ย
ครับ
เสียชีวิตนะครับ คุณพ่อก็ถามว่าจะลงผู้แทนไหม
ครับ
มันเป็นอาชีพที่หนักและเสียสละเพื่อพี่น้องประชาชน ผมก็ไปคิดอยู่หลายวันเหมือนกัน น้อยนักที่คนที่จบจากเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยจะลาออก เพราะว่าเป็นทหารอาชีพ
นั่นน่ะสินั่นน่ะสิ
นะ แล้วก็ผ่าน
ฮะเป็นจุดเปลี่ยนชีวิตเลยนะเนี่ย
ความล้มลุกคลุกคลานอะไรมาต่างๆนะที่โรงเรียนเขาก็หล่อหลอมให้เป็นทหารอาชีพรับใช้พี่น้องประชาชน
ครับ ย้อนก่อนหน้านั้นเส้นทางชีวิตครอบครัวก็เห็นบอกคุณพ่อก็ดูแลพี่น้องในพื้นที่นครปฐมมานานมาก
ก็ ใช่ ดูแลมานานมากคุณพ่อเป็นนายกเทศมนตรีตั้งแต่ปี
ครับ ฮะ
18 ปีนี้ปี 67 ก็เกือบ
ครับ
50 ปีนะ
ท่านสุนทรนะฮะ
ท่านสุนทรนายกสุนทรแก้วพิจิตรเป็นนายก5
ครับ
สมัย 25 ปี เพราะว่าผมได้รับการซึมซับจากคุณพ่อตั้งแต่เด็กก็ไป ช่วยคุณพ่อหาเสียงตอนเด็กๆก็ไม่ได้คิดอะไรก็ไม่นึกว่าโตขึ้น
อืม <chuckles>
มีวันหนึ่งจะต้องกลับมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทน
ครับอยู่กับการเมืองมาตลอดตั้งแต่เด็กๆแล้ว
ก็อยู่กับการเมืองมาตลอดครับผม
นะครับก็ซึมซับมาตลอดเลย
ครับ
เห็นบอกไปเรียนต่างประเทศด้วย
ตอนจบมัธยมที่เซนต์คาเบรียลเนี่ยก็ไปเข้าโรงเรียนเตรียมทหาร
ครับ อืม
แล้วก็เข้าโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
ครับ
หลังจากจบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าเนี่ยก็ไปรับราชการ ในเหล่าทหารช่างนะครับ
อืม
ที่ราชบุรีหลังจากนั้นก็ลาศึกษาต่อที่สหรัฐจบปริญญาโทจบปริญญาเอก
ครับ เรียนด้านไหนครับ
ผมเรียนทางด้าน Engineering Management นะครับสำหรับปริญญาโทเนี่ยก็คือวิศวกรรมการจัดการ
อืม อืม
ส่วนปริญญาเอกเนี่ยเนื่องจากเราต้องลงไปทำงานวิจัยนะครับ
ครับ ครับ
ชื่อมันก็ค่อนข้างยาวนิดนึง Computational Science and Informatics
อา
เบ็ดเสร็จแล้วก็เรียกว่าเรื่องคล้ายๆวิทยาศาสตร์เชิงคำนวณพอดีมหาลัยผมเนี่ย
เป็นเรื่องอะไร ครับ
ได้รับทุนวิจัยจากองค์การนาซานะครับแล้วก็อาจารย์ผมก็
อืม
ทำงานร่วมกับนักวิทยาศาสตร์นาซาเขาก็เลยส่งผมไปทำงานวิจัย
ครับ อืม
นะครับ Goddard Space Flight Center ที่รัฐแมริแลนด์
ครับ
ก็เรื่องเกี่ยวกับเรื่องการประมวลผลข้อมูลดาวเทียม
อืม
จบจากสหรัฐอเมริกามาก็เนื่องจากมีความรู้ความสามารถใช่ไหมครับปริญญาเอกอยากจะใช้ความรู้ความสามารถเนี่ยเข้าไปถ่ายทอดให้กับรุ่นน้องนักเรียนนายร้อยก็เลยสมัครไปเป็นอาจารย์ที่โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าสอนแล้วก็ทำผลงานทางวิชาการมาเรื่อยๆนะครับได้รับตำแหน่งทางวิชาการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์
ครับ ครับ อืม อืม
หลังนั้นก็ไปเข้าโรงเรียนเสนาธิการทหารบก
โอ้
นะครับแล้วก็มารับราชการอยู่หน้าห้องนายแล้วก็ดูแลวางแผนร่างแผนอะไรต่างๆในฐานะฝ่ายเสนาธิการ
ครับ ครับ
ทางทหาร
อืมแต่พื้นที่เขต2นครปฐมนะครับเสแก้วมีวิสัยทัศน์ในการพัฒนาหรือแก้ปัญหาให้พี่น้องในเรื่องอะไรบ้าง
ความจริงเนี่ยพื้นที่เขต2ของเราเนี่ยถือว่าเป็นพื้นที่ในเมืองที่คุณพ่อผมเป็นนายกเทศมนตรีเนี่ยเขาก็พัฒนาสาธารณูปโภคครบหมดแล้วพอสาธารณูปโภคพร้อมเนี่ยเราจะพัฒนาอะไรต่อไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม
คุณพ่อก็ให้แนวนโยบายแล้วก็พร่ำสอนลูกมาก็ต้องพัฒนาคนทรัพย์สินที่มีค่าถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนได้ความรู้
อืม ใช่
นะครับเขาก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ช่วยตัวเองได้แล้วก็พัฒนาประเทศชาติต่อไป
ครับ
คราวนี้เขาก็เลยมาบุกเรื่องโรงเรียนเทศบาลแรกๆและต้นแบบที่เทศบาลทั่วประเทศจะต้องมาดูงานทางด้านการศึกษาที่นี่ผมก็มีตำแหน่งอีก
ครับ
2-3 ตำแหน่งทางสังคมที่จะดูแลพี่น้องประชาชนก็คือเป็นนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครปฐมก็ได้โรงเรียนกีฬานะครับ
ครับ ตำแหน่งอะไรบ้างครับ อ๋อ เห็นบอกวอลเลย์บอลก็เพิ่งจัดงานใหญ่ไปที่นครปฐม
วอลเลย์บอลเนี่ยผมจะเรียนอาจารย์ให้ทราบว่าแต่ก่อนวอลเลย์บอลไม่ดังเลยเขาจะมาขอใช้สนามที่เทศบาลเนี่ยสนามกีฬา
ครับ ครับ ครับ
4,000 ที่นั่งในการฝึกซ้อม
อืม
พอดีท่านสมพรใช้บางอย่างเนี่ยสนิทกับคุณพ่อ
ครับ
ก็มาขอร้องตอนแรก
อา
ตั้งแต่ยังไม่ดังสนามแรกที่นครปฐมเนี่ยทำให้เขาดังขึ้นมาแล้วก็ได้ชัยชนะสิ่งต่างๆโรงยิมเนี่ยเพียบพร้อม
ครับ
ก็เลยมีการจัดกีฬานานาชาติเยอะ
อืม
การท่องเที่ยวเนี่ย
ครับ
นอกจากจะท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์นะครับตามวัดวาอารามต่างๆช่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
ครับ อืมอืม
นะครับก็มีตลาดน้ำดอนหวายอะไรต่างๆในเขตนครปฐมในช่วงไตรมาสแรกของปี
โอ้เยอะนะนครปฐม
67 เนี่ย
ฮะ
มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาในจังหวัดนครปฐมเนี่ยประมาณ 1,300,000 คน
เท่าไหร่ครับ โอ้โหล้านกว่าเลยนะ
ครับ
วันนี้ท่านผู้ชมครับผมจะลงพื้นที่กับเสแก้วนะครับ
ครับ
ไปดูพื้นที่เขต2ของนครปฐมน่าสนใจอย่างไรบ้าง
คุณพ่อก็ให้แนวนโยบายแล้วก็พร่ำสอนลูกมาก็ต้องพัฒนาคนทรัพย์สินที่มีค่าถ้าเกิดว่าพี่น้องประชาชนได้ความรู้
อืม ใช่
นะครับเขาก็จะก่อให้เกิดประโยชน์ช่วยตัวเองได้แล้วก็พัฒนาประเทศชาติต่อไป
บรรยายนิดนึงครับ
ตรงนี้จะเรียกว่าพระวิหารหลวงเป็นวิหารที่สอง
ครับ
ต่อจากวิหารพระร่วงซึ่งวิหารพระร่วงนั้นมีความสำคัญว่าเป็นวิหารพระประสูติพระพุทธรูปในวิหารเนี้ยเป็นพระพุทธรูปปางตรัสรู้ พระองค์ตรัสรู้ใต้ต้นโพ
ตอนทำการพิธีพุทธภิเษก
ครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็นำน้ำ ศักดิ์สิทธิ์มา ทำพิธีพุทธภิเษกที่เนี่ยแหละครับ
เข้ามาห้องในเนี่ยถือว่าเข้ามาสู่ห้องศักดิ์สิทธิ์
ครับ ศักดิ์สิทธิ์นะฮะ
มีภาพเทพชุมนุมทั้งหมด 48 ภาพส่วนด้านหลังของเราเนี่ยจะ
ด้านหลังคืออะไรครับ
มีภาพเจดีย์3องค์เจดีย์องค์แรกอายุ 2,303 ปี
ครับ
องค์ที่2อายุ 1,367 ปีปัจจุบันเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นเจดีย์องค์ที่3รัชกาลที่4สร้าง
ครับ
ท่านสร้างเมื่อพ.ศ. 2396 ปัจจุบันมีอายุ 171 ปี
สสเชิญหน่อยที่คนจะมางานเนี่ยครับนะฮะทุกๆปีเลยใช่ไหมฮะ
ครับครับ ใช่ใช่
น่ามามากเลย
งานนมัสการองค์พระปฐมเจดีย์นะครับที่วันที่
ครับ
12 ถึงวันที่ 20 เนี่ยก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับเข้ามาปิดทององค์พระร่วงนะครับแล้วก็มาเยี่ยมชมพระวิหารทั้ง4ทิศ
ครับ ครับ ฮะ ครับ
ขององค์พระนะครับซึ่งปกติเนี่ยจะไม่เปิดจะเปิดเฉพาะช่วงมีเทศกาลสำคัญนะครับก็จะได้มา
ครับ
ดูภาพฝาผนังที่มีอายุ100 กว่าปีนะครับนี่เก็บรักษาได้ดีมากนะครับเป็นภาพเทพชุมนุม
ใช่ฮะ ครับ
เทพชุมนุม
ครับผม
ครับ ตอนนี้ผมกับท่านสสครับอยู่บริเวณฐานของพระองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ครับ อันนี้เป็นระเบียงครับ
ฮะ
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยผู้ที่มีจิตศรัทธาในวันสำคัญทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะมาเวียนเทียน
ครับ อา ครับ
คือเวียนประทักษิณ
ครับ
คือวนขวาของเราเดินไปทางนี้พี่น้องเนี่ยอาจจะเห็นผ้าเหลืองๆที่อยู่ด้านขวามือผมเนี่ย
อืม ครับ ฮะ ใช่ๆที่ห่มองค์พระอยู่เนี่ยนะครับ
ครับผม
ใช่ มีตำนานทางคุณพนมมาเล่าให้ฟังว่าอันนี้เป็นผ้าห่ม
ครับ อืม
ขององค์พระปฐมเจดีย์
ครับ
ซึ่ง ผู้ที่มีจิตศรัทธาเนี่ย
ฮะ
เขาก็จะต้องนำผ้ามาเองต้องมีจิตศรัทธามากเพราะว่าค่าใช้จ่ายสูงผ้าต้องมีความยาว
อืม
75 เมตร
275 เมตรประมาณ 4พับกว่า
โอ้ ครับ
ผมจะบอกความลับนิดนึง
ฮะยังไงฮะ
ช่วงที่ผม ติดขัดหรือ
ครับ
อยากจะขอนู่นขอนี่
ฮะ
ก็มาห่มผ้านี่แหละครับ
โอ้เหรอครับ
ถือว่าเป็นบุญใหญ่มาก
โอ้ นี่เป็นเคล็ดลับเลยนะพี่น้องประชาชนนะฮะถวายในช่วงเทศกาลไหนดีช่วงเดือนไหนฮะ
ถวายถ้าเป็นงานนมัสการเนี่ยจะถวายวันเพ็ญเดือน 12 เวลา
อ๋อวันลอยกระทง
วันลอยกระทงเวลา
ครับ
21 นาฬิกาแล้วก็วันสุดท้ายของงานแต่แล้วปกติเนี่ยสามารถมาถวายได้ทุกวัน
ติดต่อต้องติดต่อที่สำนักงานจัดประโยชน์องค์พระปฐมเจดีย์นะครับต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เขาทราบ
ครับ
และคติของพระอรหันต์น่ะท่านได้กล่าวไว้ว่า
นะ ครับ ครับ
บุรุษก็ดีสตรีก็ตาม
ฮะ
มีศรัทธาได้มากราบสักการะองค์พระปฐมเจดีย์ได้มาถวายปัจจัยหรือว่าทำบุญบริจาคเนี่ยเขาบอกว่าบุรุษนั้นหญิงนั้นจะประเสริฐ
ครับ
เลิศกว่าคนทั้งปวง
โอ้สา
<laughs>
ธุ ผมตามภารกิจเสแก้วครับมาที่เรือนจำกลางนครปฐมนะครับจุดนี้อยู่ร่วมกับหลายท่านครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านผอ.ด้วยสวัสดีทุกท่านนะคร
สวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ สสครับเสื้อที่ใส่สวยจังเลยวันนี้จะพามาดูเรื่องเสื้อเหรอฮะ
ครับ ที่นี่คือเรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมวันนี้ก็อยากจะมาแนะนำอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมก็คือลายผ้าปูรณคตาศรีทวาราวดีชื่อยาวหน่อยแต่ว่าเป็นมงคลและมีประวัตินะครับ
ครับ ฮะ ลายสวยมากเลยอ่ะ ครับ
เราต้องสร้างซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ในจังหวัดนครปฐมด้วยเหมือนกันโดยมีผ้า
ฮะ
ลายอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมเป็นเอกลักษณ์
ครับ อ๋อ
เพื่อที่จะสืบสานรักษาพัฒนาสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการ
ครับ ครับ
เรือนจำกลางจังหวัดนครปฐมท่านขวัญชัยนะครับที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดครับเป็นยังไงบ้างภารกิจหน้าที่ของเราในการส่งเสริมเรื่องนี้ฮะ
ค่ะ ค่ะ ในส่วนของวัฒนธรรมจังหวัดนะคะสืบเนื่องมาจากกระทรวงวัฒนธรรมให้ทุกจังหวัดเนี่ยส่งผ้าที่เป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมเป็นหนึ่งในจังหวัดที่ไม่มีผ้าของตัวเองทางจังหวัดก็ได้มาแต่งตั้งคณะกรรมการแล้วก็คิดลายขึ้นมาประชุมกันหลายรอบกว่าจะมาตกผลึกที่ลายนี้ก็คือปุรณคตาศรีทวารวดี
ครับ ฮะ
ลายหลักจะประกอบด้วยหม้อน้ำหม้อปุรณคตะนะคะแล้วก็มีลายกวางหมอบซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธศาสนานะคะแล้วก็จะมีลายขอชาติพันธุ์ไทยทรงดำเป็นตัวอย่างของหนึ่งชาติพันธุ์ที่มาปรากฏในนี้นะคะท่านผู้ว่าก็เลยให้มาติดต่อที่เรือนจำนี่แหละค่ะนักโทษชาย 30 คนคือผู้อบรมรุ่นแรกของเรา
อืม ครับ ครับ ฮะ อืมใช่ครับ อ๋อ ท่านผอ.ครับเราได้ ฝึกอาชีพใช่ไหมครับให้กับผู้ต้องขังเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผม
เรามีการฝึกอาชีพมานะคะเราก็มีการจำแนกผู้ต้องขังนะคะที่มีความ สามารถมีความถนัดในด้านทอผ้านะคะเพื่อที่จะเอามา
ครับ
ผลิตผ้าให้กับพี่น้องประชาชนชาวนครปฐมค่ะ
ฮะ
ก็สืบเนื่องจากท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะคะได้ โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านเดิมท่านสุรศักดิ์เจริญสิริโชตินะคะท่านก็มาเปิดโครงการที่นี่
ครับ อา
เพื่อเป็นการฝึกวิชาชีพให้กับผู้ต้องขังพอจบโครงการ10 วัน
อา
ทางท่านผู้บัญชาการเรือนจำนะคะดร.ฝันชัยท่านก็เล็งเห็นถึงความสำคัญในการทอผ้าของเราได้ส่งประกวด
เหรอฮะ
ค่ะชนะในระดับภาคกลาง
แล้วก็
นะฮะ
มีลายใหม่เป็นผ้าขีดลายนะครับ
อ๋อ
ได้บูรณาการร่วมกัน
ครับ
และกลายเป็นชื่อใหม่นารีรัตนราชกัญญาที่พามาดูวันนี้จุดประสงค์ก็คือว่ามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดนครปฐมนะครับเพราะท่านนายกรัฐมนตรีท่านก็เน้นเรื่องนี้มา
ฮะ ครับ ใช่ๆๆ ครับ
แล้วก็ให้นโยบายต่อมาต่อมา แล้วด้วยความคิดริเริ่มของท่านวัฒนธรรมจังหวัดตลอดจนจังหวัดตลอดจนได้รับ
ฮะ ครับ อืม
การ ร่วมมือเป็นอันดีแล้วก็ท่านผู้บัญชาการขวัญชัยเนี่ย
ครับ
ก็มีความคิดสร้างสรรค์
อืม
นะครับที่จะคืนคนดีสู่สังคม เราต้องสร้างซอฟต์พาวเวอร์
ครับ
ในจังหวัดนครปฐมด้วยเหมือนกันมีผ้า ลายอัตลักษณ์ของจังหวัดนครปฐมเป็นเอกลักษณ์สืบสานรักษาพัฒนาสร้างสรรค์เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ครับ ผมตามภารกิจเสกแก้วนะครับสสสินธพแก้วพิจิตรครับลงพื้นที่มาอีกจุดหนึ่งนะครับจุดนี้อยู่ที่ตำบลโพรงมะเดื่อนะครับสวัสดีนายกนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนายกครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สสครับมาที่โพรงมะเดื่อวันนี้เราจะมาดูเรื่องอะไรครับเนี่ย
ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นสสเนี่ยเราก็ต้องดูว่าจะเพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนอย่างไรแล้วก็ลดรายจ่ายอย่างไรเราใช้โซลาร์เซลล์
ครับ ยังไงฮะ โซลาร์เซลล์
ที่เห็นอยู่ข้างหลัง
พลังงานทดแทนนะฮะ
ใช่ผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้า
ครับ
นะครับแล้วเกษตรกรเนี่ยสามารถที่จะปั๊มน้ำจากคลองไส้ไก่แล้วก็ไปรดน้ำ พวกพืชไร่พืชสวนอะไรต่างๆผมเป็นกรรมาธิการการพลังงานของสภาผู้แทนราษฎร
ฮะ ครับ อ๋อฮะ
ตอนนี้ท่านพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคซึ่งเป็นรัฐมนตรีพลังงานเนี่ย
ฮะ
ท่านก็พยายามเร่งออกกฎหมายเพื่อตรึงราคาน้ำมัน
อืม
รายวันตอนนี้กำลังจะแก้กฎหมายอยู่
ครับ
คิดว่าใกล้เสร็จแล้วอีกประการหนึ่งฉบับที่2 ก็คือเรื่องโซล่าเนี่ยแหละ
ฮะ ครับ ฮะ
พี่น้องหลายท่านที่อยากจะติดโซล่า rooftop คือโซ้ล่าเซลล์บนหลังคาเนี่ย
โอ ติดบนหลังคาบ้านเนี่ยนะ
ติดบนหลังคาบ้าน
อืม
เรากำลังจะบูรณาการออกกฎหมาย
ทำให้ง่ายขึ้นเหรอครับ
ทำให้ง่ายขึ้นเป็น one stop service ซึ่งยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ครับ พัฒนาที่ดินจังหวัดเองก็เข้ามาส่งเสริมมีกิจกรรมที่จะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรด้วยใช่ไหมฮะเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะในส่วนของสถานีพัฒนาที่ดิน นครปฐมนะคะก็มีกิจกรรมที่จะช่วยสนับสนุนให้กับเกษตรกรในพื้นที่ตำบลโพมะเดื่อกิจกรรมแรกก็จะเป็นกิจกรรม
ครับ อืม ครับ
ขุดสระเก็บน้ำนะคะกิจกรรมที่2เป็นกิจกรรมลดการใช้พลังงานไฟฟ้านะคะโดยใช้พลังงานโซลาร์เซลล์ค่ะ
อืม ครับ ที่ด้านหลังเนี่ยนะฮะที่เห็นเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะกิจกรรมที่3เป็นกิจกรรมอนุรักษ์ดินและน้ำจะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เกษตรกร มีระบบการส่งน้ำค่ะ
ท่านนายกครับ
ท่านสสของเราเนี่ยนะฮะนำเรื่องของพลังงานทดแทนโดยเฉพาะโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยลดค่าใช้จ่ายกับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่โพงมะเดื่อเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ชาวบ้าน ได้ประโยชน์มากนะครับยังไงก็ขอบคุณท่าน
ครับ
เสกแก้วนะฮะท่านพันโทดรสินธพ แก้วพิจิตรนะฮะท่านสสนครปฐมเขต2นะครับท่านผอ.จากสำนักงานพัฒนาที่ดินนะฮะพร้อมทีมงานนะครับที่วันนี้มีแต่สิ่งดีๆมาให้แก่พี่น้องประชาชน
ครับ ครับ การมีโซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับมาช่วยสูบน้ำเนี่ยลดค่าใช้จ่ายดีไหมครับโครงการนี้
ดีมากครับโครงการนี้ขุดสระขุดคลองไส้ไก่แล้วก็มี แผงโซลาร์เซลล์ ลดค่าใช้จ่ายเรื่องค่าไฟฟ้าครับก็จากถ้าสมมติ300ก็เหลือแค่150เลยครับครึ่งหนึ่งเลย
โอ้ครึ่งหนึ่งเลยนะ
ใช่ครับ
อนาคตท่านสสเองก็มีแนวคิดที่จะขยายไปในจุดอื่นๆที่จะช่วยพี่น้องเกษตรกร
ครับผม
ก็เป็นประโยชน์มากเลย
สำหรับจุดนี้เนี่ยก็คือฟาร์มโคนมนะครับเป็นของ
ฮะ ครับ
เฮงเฮงฟาร์มผู้ประกอบการกิจการโคนมในตำบลบ้านยางเนี่ย
ฮะ
มีแหล่งที่รับซื้อน้ำนมดิบใกล้
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสหกรณ์โคนมนครปฐมเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อได้เปรียบเราพยายามที่จะส่งเสริมให้ฟาร์มแต่ละฟาร์มเนี่ยทำ GMP GFM
ครับ
คือให้ได้มาตรฐานผมยกตัวอย่างเนี่ยเพื่อนผมที่อยู่พระปฐมเนี่ยตอนนั้นจะไปสอบนักเรียนเตรียมทหาร
ครับ ครับ ฮะ
นะครับอยู่ม.4 ความสูง150กว่าเอง
ครับ ฮะ
แล้วคุณพ่อก็ให้กินนมถุงอ่ะแล้วก็เขาก็ไปสอบเตรียมทหาร
ครับ
ตอนม.6 ตอนนั้นส่วนสูงกินมา2ปีส่วนสูงขึ้นไปเป็น170 กว่า
อืม ครับ โอ้โหฟาร์มของเราเลี้ยงโคมานานหรือยังครับเนี่ย
เอ่อ
โคนมเราเนี่ย
ถ้าเกิดแม่ทำคร่าวๆก็ประมาณ33ปีค่ะ
ผลผลิตเยอะไหมที่เราส่งปัจจุบันเป็นยังไงเราเลี้ยงอยู่กี่ตัวเนี่ยโคของเรา
อ่าณปัจจุบันทั้งบ้านถ้าเกิดรวมเลี้ยงทั้งหมดก็คร่าวๆประมาณ100ตัวค่ะ
ปศุสัตว์อำเภอนะครับนครปฐมเองเนี่ยก็มีการมาช่วยเรื่องอะไรบ้างครับ
ก็เรื่องแรกก็คือเรื่องการป้องกันโรคครับเรื่องการป้องกันโรคไม่ให้เกิดโรคระบาดในฟาร์มแล้วก็รอบๆพื้นที่ครับ
ครับ พื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมเนี่ยเลี้ยงโคนมเยอะไหมครับ
ก็บ้านยางนี่ประมาณ400กว่าตัวครับ แล้วก็ส่วนป่าตะกระเทียมประมาณ 5,000 ตัวครับ
ท่านสสเนี่ยมีโครงการที่จะเข้ามาส่งเสริมการเลี้ยงโคนมอย่างมีคุณภาพช่วยพี่น้องเกษตรกรในตำบลบ้านยางดีไหมฮะ
ก็ ดีครับครับผมก็ดีใจครับที่พ่อแม่พี่น้องที่เลือกสสคนนี้เข้ามาช่วยงานทำให้บ้านยางเจริญ
ครับ ฮะ
รอบหน้าก็ขอให้ได้รัฐมนตรีไวๆเร็วๆ
<laughs> ครับเห็นบอกมาเยี่ยมพี่น้องตลอดเลยงานบุญงานบวชก็มาเหรอ
ตลอดเดี๋ยววันที่27เขานายเขามาอีกแล้ว
นี่คือการส่งเสริมเรื่องของการเลี้ยงโคนม
ครับ
ให้ดีมีคุณภาพนะครับ ลงพื้นที่มาดูเรื่องของการเลี้ยงแพะเนื้อใช่ไหมครับสสครับโอ้ในมือสสเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ เนี่ยลุงนี่เดือนอายุเท่าไหร่เนี่ย
เดือนหนึ่งครับ
ประมาณเดือนหนึ่ง
ประมาณเดือน
ประมาณ
ได้ประมาณนี้
หนึ่งนะ
เดือนครับ
อ๋อเลี้ยงกี่เดือนถึงจะโตขึ้นนะ
คือว่า4 เดือนนี่ ขายได้เลยครับ
คือแพะนี่ต้องเข้าใจอยู่ว่าวงจรสั้นกว่าวัวเลี้ยงไม่กี่เดือนเราก็สามารถที่จะออกดอกออกผลได้ที่ผมอุ้มอยู่นี่เป็นแพะเนื้อพันบอความจริงแพะเนี่ยทำได้หลายอย่างก็คือทั้งเนื้อ
อ่าฮะ ครับ
ทั้งนมทั้งหนังและสำหรับคนที่แพ้นมวัว
อืม ครับ
ก็สามารถมากินนมแพะได้
อ้าวใช่ท่านนายกน่าส่งเสริมนะเนี่ยนะครับ
น่าส่งเสริมมากครับ
ครับ
ปีมันออกสองรอบอะ
อ๋อ
6 เดือนออกทีแม่มันออกสองตัว
ส่งเสริมสนับสนุนเกษตรกรเลี้ยงแพะเนื้อในเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องการดูแลสุขภาพแล้วก็เรื่องโรคเรื่องอะไรเนี่ยครับ
ครับ
ครับผมส่วนใหญ่ของฟาร์มนี้ก็เป็น GFM อะครับเดี๋ยวจะมีการเจาะเลือดเพื่อทำฟาร์มปลอดโรค
สำหรับคุณภาพเนื้อแพะเนี่ย
อ่าฮะ
ก็พี่น้องประชาชนที่ไม่เคยรับประทานเนี่ยไม่สะดวกนิดนึงเนื่องจากแพะมีกลิ่นเฉพาะตัวแต่ตอนนี้เขามีการแปรรูปไปเป็นลูกชิ้นแล้วเชิญชวนพี่น้องในจังหวัดนครปฐมเนี่ย
ครับ โอ้ ครับ
ลองมาร่วมทานกันเพราะว่าเป็นการส่งเสริม
ครับ
ให้กับพี่น้องเกษตรกรด้วย
เป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชมครับกับพื้นที่เขต2ของจังหวัดนครปฐมครับวันนี้เราลงพื้นที่กันหลายจุดครับเสียแก้วครับนะฮะเพื่อเยี่ยมพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับผม ความจริงก็มีโครงการดีๆอย่างนี้อีก หลายโครงการนะครับก็อยากจะนำเสนอแต่ด้วยติดขัดที่เวลาก็อยากจะฝากไว้อีกโครงการหนึ่งซึ่งเราทำประจำอยู่แล้วทุกเดือนก็คือโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัย
ครับ ครับ อืม ครับ
ซึ่งก็คือไปฉีดวัคซีนหมาแมวนะครับตามชุมชนต่างๆรวมทั้งทำหมันด้วยเราก็มีโครงการที่ออกไปตามชุมชนต่างๆเนี่ยท่านปศุสัตว์อำเภอตลอดจนคุณหมอเนี่ยออกไปดูช่วยเหลือพี่น้องเพื่อแบ่งเบาภาระก็ทำประจำทุกเดือนยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมนะครับเสแก้วพันโทดร.สินธพ
ครับ อืม ครับ
แก้วพิจิตรด้วย
ครับ
นะครับสสเขต2นครปฐม
ท่านผู้ชมครับเรียกว่าผู้แทนแต่ละท่านเนี่ยนะครับท่านก็มีเส้นทางทางการเมืองที่แตกต่างกันนะครับแต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกันก็คือช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับท่านผู้ชมครับรายการเส้นทาง ผู้แทนวันนี้เวลาหมดแล้วครับผมปฐมพงศ์อัครศรีครับพร้อมด้วยพันโทสินธพแก้วพิจิตรครับพร้อมท่านผู้นำครับขอลาไปพร้อมกันเลยนะครับสวัสดีครับ